มีใครที่เบื่อ Minecraft Bedrock ที่สามารถตีได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ตัวไหมครับ ซึ่งต่างจาก Minecraft Java ที่ตี หนึ่ง ครั้ง แต่โจมตีได้ทีละหลายตัว และวันนี้ปัญหานั้นจะหมดไปด้วย Add-on ที่มีชื่อว่า Raiyon's Java Combat นั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ Raiyon's Java Combat นั่นเองนะครับ ก็คนทำก็คือหลอน Rayon อีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครที่ลง Action and Stuff นะครับ ก็ให้จัดเรียงกันประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอเค วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ ก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ ยืนยันตัวอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ จากนั้นก็กด get download นะครับก็ดาวน์โหลดทั้ง สอง ไฟล์ไปเลยนะ อันแรกนะครับ ได้เป็น .mcpack นะครับ แล้วก็ไม่มี .zip ต่อนะ ถ้าใครมี .zip ต่อนะครับ ก็ให้ลบ .zip ออกนะครับ แล้วก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ ถ้าเป็น .mcpack อยู่แล้วนะ ส่วนอันข้างล่างนะครับ จะเป็น .mcaddon นะครับ ถ้าใครได้มาเป็น .mcaddon แล้วก็ .zip อีกนะครับ ก็ให้ลบ .zip ออก เหลือแค่ .mcaddon แค่นี้นะ โอเคครับ แค่นี้เราก็สามารถกดเปิดตัวของไฟล์ได้เลยนะครับ เขาก็จะเปิดเกม Minecraft ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ลง Add-on ไม่เป็นนะครับ ก็ลองไปดูคลิปสอนลง Add-on ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะครับครับในขั้นตอนของการสร้างโลกนะครับ ให้เรามาที่ Behavior Pack นะครับ จากนั้นก็เลื่อนหาตัวของ Java Combat Behavior Pack ตรงนี้นะครับ ก็ Active ให้เรียบร้อยนะ จากนั้นนะครับให้มาที่ Resource Pack ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Available On นะครับ แล้วก็เลื่อนหาตัวของ Java Combat Resource Pack ตรงนี้นะครับ ก็ Active ไปนะฮะ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งนั่นก็คือตัวของ Cooldown Animation ตัวนี้นะ ก็ Active ไปให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับ Behavior ต้อง Active แค่ตัวนี้นะครับ ส่วน Resource Pack นะครับก็ Active ทั้ง สอง ตัวนะ จากนั้นนะครับเราก็สามารถปรับได้นะฮะ อันนี้คือ Cooldown จะขึ้นตรงที่ Crosshair นะครับ ตัวนี้จะขึ้นตรง Hotbar นะครับ ข้างล่างขวาตรงนี้นะ ส่วนอันนี้จะเป็น Cooldown ที่ขึ้น Hotbar ตรงล่างซ้ายตรงนี้นะครับ ส่วนผมนะครับถนัดที่จะใช้ Cooldown ตรงที่ Crosshair นั่นเองนะครับ หรือว่าเป้าตรงกลางนั่นเองนะ แล้วก็แค่นี้นะครับเราก็สามารถสร้างโลกได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ แค่นี้เราก็สามารถโจมตีได้แบบ Java แล้วนั่นเองนะ นี่ฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Raiyon's Java Combat นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง Add-on นะครับที่ทำให้เราสามารถใช้วิธีการต่อสู้แบบ Java ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ